สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถ Nissan Navara 2.5 LE ปี 2008 ค่ะ รถสวยพร้อมใช้ตัวถังสวยหน้าหลังเดิมสวยค่ะ สภาพใสๆสวยสะอาดทั้งภายในภายนอกเลย สีน้ำเงินสวยเงางามรอบคันค่ะ เอกสารครบพร้อมโอนกันเลย จะซื้อสดหรือไฟแนนซ์ได้หมดมาพูดคุยกันได้ค่ะ ระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เกียร์ดีเข้านิ่มไม่หลุดไม่หอนพร้อมใช้งานเลย เครื่องยนต์ดีเซล common rail 2,500 ซีซีเทอร์โบ ห้องเครื่องสวยๆค่ะ รถขับดีมาก เครื่องยนต์ดีไม่ไอไม่พ่น อัตราเร่งดีเลย รถขับนุ่มๆ ระบบของเหลวดีไม่มีปัญหาความร้อน พร้อมลุยทางไกลสบายมากเลยค่ะ คานหน้าเดิมสวย สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบ แผ่นเพจไม่เคยถอด น็อตซุ้มซอกเม็ดอาร์คสภาพแน่นเดิมไม่มีขยับ ฝากระโปรงเดิมสวยครบเลยค่ะ ช่วงล่างแน่นๆเลย แชสซีสวยครบ รถขับดีไม่มีเสียงดัง สภาพพร้อมใช้มาก ล้อแม็กสวยยางดีครบทั้ง 4 เส้น ใช้ได้อีกนานเลยค่ะ กระบะไลเนอร์สวยๆ พื้นที่จุของได้เยอะเลยค่ะ ลอนกระบะไม่ผุไม่สนิม ท้ายได้เดิมบางเลย ประตูแคปสามารถเปิดได้ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยกลิ่นหอมๆ พื้นที่กว้างขวางคุมโทนด้วยโทนสีเบจสวยสะอาดตามากค่ะ ภายในทำความสะอาดมาให้เรียบร้อย สวยใสเลยทีเดียวค่ะ เบาะหนังสวยสะอาดรอบคันเลย สภาพใหม่ๆ ไม่ช้ำไม่โทรม ไม่มีรอยฉีกขาด ทั้งเบาะหน้าเบาะแคปเลยค่ะ คอนโซลหน้าสวยครบ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ใช้งานได้ครบสมบูรณ์ตามปกติ ไม่มีชำรุดหรือแตกหัก แอร์เย็นฉ่ำรอบคันค่ะ เพลงเพราะๆมีให้ฟัง พวงมาลัย power สวยๆ กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบทุกบานค่ะ รถสวยพร้อมใช้เล่มทะเบียนเอกสารครบพร้อมโอน มาส่งต่อกันในราคาขายสด 169,000 บาท สำหรับท่านใดต้องการจัดไฟแนนซ์สามารถซื้อได้ในราคา 185000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ 210,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ 72 งวด เอกสารที่ใช้ประกอบขอสินเชื่อมีดังนี้ค่ะ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ขอสินเชื่อ 3 ชุด และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ค้ำประกันอีก 2 ชุดค่ะ รวมทั้งเอกสารแสดงฐานะการเงิน เช่น สมุดบัญชีคู่ฝากธนาคารย้อนหลัง 6 เดือน และใบสำคัญจ่ายเงินเดือน 1 เดือนค่ะ รถอยู่แถวลาดกระบังนะคะ กรุงเทพมหานครนี่เอง ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียง สามารถติดต่อนัดดูรถ และเข้าไปทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะ ท่านใดสนใจสามารถโทรมาพูดคุยปรึกษากันได้ที่เบอร์ 094-949-5656 และเบอร์ 095-496-6323 ค่ะ และสามารถติดต่อทาง LINE ID ได้ที่ luckynumber4u นะคะ ตามนี้เลยค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางสามารถติดต่อเข้าไปทาง Facebook ได้ตามรูปที่ขึ้นให้นี้เลยนะคะ สำหรับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อรถมือสองอยู่ แอดมินแนะนำให้ลูกเพจทุกท่านเห็นรถตัวจริงก่อน ไปคุยไปทดลองขับกันหน้างานก่อนจะจ่ายเงินทุกครั้ง หรือสำหรับท่านใดที่อยู่ไกล อย่างน้อยขอให้วิดีโอคอลดูรถกันให้ชัดเจนก่อนโอนเงินมัดจำทุกครั้งค่ะ ส่วนเรื่องเอกสารควรตรวจสอบให้รอบคอบทุกครั้งเสมอนะคะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดต่างๆ ที่จะตามมาในภายหลังได้ค่ะ ซึ่งทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณารถมือสองเท่านั้น ทางช่องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆ กับทางเจ้าของรถหรือทางผู้ขายเลยค่ะ ดังนั้นจึงควรตรวจสอบให้รอบคอบเสมอก่อนโอนเงิน เพราะหากเกิดข้อผิดพลาดใดๆ ทางช่องจะไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นค่ะ ท่านใดสนใจยังไงก็ไปดูไปคุยกันหน้างานไปทดลองขับกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ